สำหรับอุปสรรคที่เราเจอคืออุปสรรคหลักคือสภาพอากาศมากกว่าเพราะว่าฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องไม่กล้าออกไปทำงานกลัวอันตรายครับก็เลยต้องหยุดพักถ้า วันนี้ไม่ตกอีกก็น่าจะเสร็จโครงการของเราเลยครับ
ครับวันนี้ก็มาพวกเรามาปลูกป่าครับมาบ้านแม่เกตมณีแล้วก็
แม่โสภาครับ
แม่โสภาก็มาร่วมกันปลูกป่าแล้วก็มีหน่วยงาน ราชการก็มาช่วยกันปลูกป่าด้วยครับวันนี้
เรามาเปลี่ยนใหม่ ปูนมันเหลือ ก็เลยเปลี่ยนแผนสักนิดหนึ่ง ก็รู้สึก ไม่เคยเจอแบบนี้เลย แล้วแบบ คือเหมือนพูดไม่ออกอ่ะคือติด อยู่ในใจอ่ะ เพิ่งเห็นพิธีแบบเนี้ยคือแบบตื่นเต้นเหงื่อแตกเลยครั้งแรกในชีวิตเคยเจอแบบนี้ไง
เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ พ่อออกไปจับอึ่งอ่างมา ได้ประมาณ10 กว่าโลฮะ นี่คือเมนูเด็ดเลยใครมาที่สกลนครไม่กินอึ่งอ่างถือว่ามาไม่ถึงครับ ติดใจแล้วเห็นไหม <laughs> เห็นไหม